สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านครับที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับรู้สึกท่านผู้ชมทางบ้านสงสัย เอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่า สามสิบ เมษายน หกสิบสี่ โครงการเยียวยาเราชนะจ่าย เจ็ดพัน คลิปที่แล้วเราบอกอย่างนี้นะ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาจริงหรือปลอม ก็ขออนุญาตตอบนะครับช่องของเราก็ยืนยันได้เลยว่า ต้องนำเรื่องที่มีประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านชมและข้อมูลต้องจริงเท่านั้นนะครับ ขอไล่เรียงไปให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบดังนี้นะครับความจริงโครงการเราชนะเขาเปิดให้มีการลงทะเบียนครั้งล่าสุด แปด มีนาคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม ทีนี้กลุ่มนั้นลงทะเบียนเสร็จแล้ว และตรวจผลการลงทะเบียนได้เมื่อ ห้า เมษายนเมื่อวานนี้ใคร ใครได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับเงินวันที่ เก้า เมษายน เจ็ดพัน เข้าบัตรประชาชนไปเลย อันนั้นก็คือกลุ่มที่จะได้เงินวันที่ เก้า แต่ทีนี้พอถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนานี่ เราก็นึกว่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วที่ได้ลงทะเบียน คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุหรือใครก็ก็ตามที่ ไม่มีสมาร์ทโฟน และอยากจะลงทะเบียนเราก็นึกว่า แปดถึงยี่สิบหก มีนาจะเป็นกลุ่มสุดท้าย นะแต่พอมันถึงแต่พอถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนา กระทรวงการคลังเขาขยายเวลาลงทะเบียนออกไปอีก คือแทนที่จะหมดเวลาลงทะเบียน ยี่สิบหก มีนาเขาก็ขยายต่อไปลงทะเบียนได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนามาเรื่อยจน หมดเขตการลงทะเบียน ลงทะเบียนได้ถึงวันสุดท้าย เก้า เมษายนนี่แหละครับเป็นเหตุให้ กลุ่มที่ขยายเวลาลงทะเบียนมานี่เขาจะจ่ายเงินวันที่ สามสิบ เมษายน หกสิบสี่ นะครับ คือใครก็ตามนะครับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนและไปลงทะเบียนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงภายในไม่เกิน เก้า เมษายน นี่เขาขยายเวลาลงทะเบียนให้นะครับกระทรวงการคลังขยายเวลาลงทะเบียนให้ ก็เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุอะไรก็ว่ากันไปหรือบุคคลทั่วไปก็ได้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็ไปติดต่อลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ใครลงทะเบียนได้ ในช่วงไม่เกินวันที่ เก้า เมษายนนี้แหละครับกลุ่มนี้เขาจะประมวลผลว่าใครได้ไม่ได้และวันที่ ยี่สิบแปด เขาจะให้ตรวจผลการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ นะครับ ยี่สิบแปด เมษายนนี่ตรวจผลการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ใครไม่ผ่านลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ต่อไปใครผ่าน สามสิบ เมษายน เติมเงินเข้าบัตรประชาชนให้ เจ็ดพัน บาท และนำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เหตุที่เป็นเรื่องจริงเพราะกระทรวงการคลังขยายเวลาลงทะเบียน ให้ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยได้ไปลง ลงได้ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับ และใครลงทะเบียนแล้วและผ่านแล้ว สามสิบ เมษายนจะได้เงิน เจ็ดพัน ครับ ข้อมูลจริงนะครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น